สวัสดีครับมื้อนี้นะครับกับ มาอยู่คอกหมูคือเก่าครับผมมื้อนี้ผมก็มาเบิ่งคอกหมูของพ่อผมนะครับเนาะ มาเบิ่งหมูขุนนะครับช่วงนี้หมูขุนกำลังเป็นราคาเป็นกำลังมา ราคากำลังมานะครับเนาะ อยู่บ้านเราประมาณ60 ถึง 70นะครับ ถ้าขายก็ พออยู่ได้ครับช่วงนี้ตอนช่วงปีใหม่นะครับราคาหมูลงแฮงครับ วันนี้ช่วงมาเดือนหานะครับเนาะราคาหมูก็เริ่มขยับขึ้นมาหน่อยนึง วันนี้ก็จะเป็นวันที่ 22 พฤษภาคม 2567 นะครับเนาะที่พามาเบิ่งคอกหมูพ่อผมที่พ่อผมเลี้ยงไว้นะครับมีหมูขุนทั้งหมด ประมาณ 10 กว่าตัวครับ ครับไปเบิ่งกันเลยครับว่าลูกหมูที่สวยงามทำไมครับผมไปกันเลยครับผม นี่นะครับสำหรับหมูนะครับลูกหมูนะครับมีทั้งหมดนะครับผมจะไล่ให้เบิ่งนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12มีทั้งหมด12ตัวนะครับผมลูกหมูขุนชุดนี้ครับ มันไม่หมูขุนหรอกครับแต่ว่าชุดนี้นะครับมันเป็นหมูเลือดร้อยนะครับผม หมูเลือดร้อยนะครับ เพราะว่าพ่อมันเป็นลาดแม่มันก็เป็นลาดนะครับเนาะแต่ผมจะพาไปเบิ่งพ่อแม่มันเดี๋ยวผม อันนี้คือลูกหมูนะครับลูกหมูอันนี้ก็คือให้ กินหัวอาหารนะครับกินหัวอาหารล้วนเลยครับ นี่ครับ เป็นลูกเป็นหมู อาหารหมูขุนนะครับ แต่ว่าชุดนี้นะครับมันเป็น เลือดร้อยนะครับ ที่เห็นพ่อผมผสมไว้ เป็นหมูลาดเลือดร้อยนะครับ หมู12ตัวมีตัวผู้จากตัวก็ไม่รู้ครับตัวแม่ผมก็ไม่รู้นะครับนะแต่ว่าเพราะว่าพ่อผมเลี้ยงไว้นะครับ แล้วก็จะมีอ่างน้ำให้มันนะครับเนาะ อ่างน้ำให้มัน คลายเครียดเวลามันเครียดนะครับก็จะลงไปเล่นอยู่อ่างน้ำอยู่หัน ยามแล้วมันก็ที่แบบให้ลูกหมูแข็งแรงตัวไว้นะครับเนาะ หมูก็จะอารมณ์ดีขึ้นนะครับโอ้ยคำมีตัวอ้วนครับผมพูดนะครับงามแฮงครับผม อู้ยนะครับเบิ่งมาแย่งกันกินนะครับ ช่วงนี้หมูกำลังราคาดีนะครับ แต่ก่อนนี่หมูโลละ70-80นะครับ 70-80 ช่วงนี้ก็ราคาก็ประมาณ 50-60นะครับ ก็ถือว่าราคากำลังมานะครับเนาะ แต่ว่าอันนี้ใช้ทำเป็น หมู แม่พันธุ์ได้ครับเป็นลาดสายลาด นี่ครับเดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งพ่อกับแม่นะครับเด้อ พ่อกับแม่มันที่เป็นตัวแบบใด นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นโฉมหน้าของพ่อพันธุ์นะครับพ่อพันธุ์เลือดร้อยนะครับพ่อพันธุ์เลือดร้อยรัดไว้นะครับ นี่ครับอยู่คอกแบบนี้นะครับคอกนี่ก็ซีบ่ได้ล่างนะครับเด้อ มันก็มักแบบนี้อยู่แล้ว เพราะว่ายังพ่อพันธุ์ล่างคอกแท้ตอนนี้เดี๋ยวผมก็จะมาล่างคอกให้มันนะครับตอนนี้เป็นพ่อพันธุ์ที่เอาไว้ทับ โดยเฉพาะนะครับเด้อ พ่อพันธุ์ลาดไว้เรียบร้อยนะครับนี่ สังเกตที่หูครับผม สังเกตที่หูนี่หูที่แบบที่ ตั้งนะครับ ถ้าเป็นพ่อพันธุ์ลาดถ้าเป็นแลนี่แบบหูตก หูตูบครับ เป็นหูตูบ นี่ครับพ่อพันธุ์ตัวนี้ก็อายุได้ประมาณ2 ปีนะครับเด้อ2 ปีแล้วครับ โอเคครับ เดี๋ยวจะพาไปดูแม่พันธุ์นะครับ เด้อ อันนี้ก็จะเป็นแม่พันธุ์นะครับเนาะแม่พันธุ์ที่ผมได้เลี้ยงไว้นะครับ นี่ อันนี้สถานะอุ้มท้องทั้งคู่นะครับ ผสมติดเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ผสมติดเรียบร้อย เป็นแม่พันธุ์สายลาดนะครับ สายลาดเลือดร้อย นี่ครับ สวยๆครับ อ้วนครับ อ้วนแหงครับ ตัวใหญ่ ไม่ต้องห่วงเลยครับว่าตัวใหญ่ แบบ สายกล้ามครับผม ใหญ่แหงครับผู้ใดมาเบิ่งกระสอนนะครับเด้อสายหมูชุดนี้นะครับ แล้ววันนี้ผมจะพาไปเบิ่งกันชุดลูกหมูคน ชุดน้อยๆนะครับ ประมาณอายุ บ่ฮอดเดือนนะครับเด้อ ครับอันนี้ก็เป็นลูกหมูนะครับ ลูกหมูอายุบ่ฮอดเดือนเด้อครับเด้อเพิ่งคลอดนะครับเพิ่งคลอดได้ประมาณ2 อาทิตย์นะครับ นี่ครับ ลูกหมูแข็งแรงสมบูรณ์ทุกตัวนะครับเด้อ ออกได้13ตัวครับผม คอกนี่บ่หลุด10ตัวนะครับ13 14สูงสุดนี่17ตัวครับ17ตัวแต่ว่า17ตัวนี่ที่รอดอยู่ประมาณ14ตัว ครับผม เพราะว่ามันมีเต้าทั้งหมดนี่มันที่เป็นประมาณ14เต้าแล้วครับเนาะ แต่ว่าลูกออกมา17ตัวครับ ลูกดกแฮงครับชุดนี้ไม่ต้องห่วงครับสายลูกดกครับผม นี่ครับ มงคลน้อยๆตะฮักนะครับผม โอเคครับแล้วสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้สำหรับคลิปหน้าก็พบกันใหม่นะครับผมขอบคุณครับ